ขั้นตอนการใช้งาน Google Meet นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เราเนี่ยเปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากเปิด Google Chrome เสร็จแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ default ไปที่เว็บไซต์ของ Google นะครับ ทีนี้ให้เรามาดูที่ด้านบนขวามือนะครับ ว่าตอนนี้เป็นบัญชีของเราแล้วหรือยัง ถ้าสมมติว่าตรงนี้ยังไม่ใช่บัญชีของเราก็เปลี่ยนให้เป็นของเราซะนะครับ ก็เหมือนกับที่เราทำปปห้าวันก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้แน่ใจว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นบัญชีของ อาร์ เค สคูล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ Google App นะครับ Google App ก็คือจุดเก้าจุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราหานะครับ ที่เขียนว่า Meet นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ Meet นะครับ ทีนี้พอเราเจอ Meet เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Meet ครับหนึ่งครั้งปึ๊บพอเราคลิกที่ Meet หนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็อาจะปรากฏเป็นเว็บไซต์ของ Meet ดังนี้นะครับ เสร็จทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือให้เรามาที่ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดห้องประชุมได้เนี่ยทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับ ในที่นี้ผมขอพูดถึงนะครับสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คืออสร้างห้องประชุมไว้ใช้ภายหลังในที่นี้ก็เหมือนกับว่าเราสร้างห้องประชุมไว้ก่อนตั้งไว้นะครับ แล้วก็พอถึงเวลาเราก็มาใช้ อันที่สองก็คือเริ่มการประชุมทันทีนะครับ เสร็จทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูนะครับว่า จะมีการออกแบบมีการ เขาเรียกว่าวางแผนกันอย่างไรนะครับนะครับ ก็กดเลยนะครับ สร้างการประชุมไว้ ภายหลังนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ที่เราสามารถเอาไปให้นักเรียนของเราได้เข้ามาประชุมได้เข้ามาเรียนนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ นี่คือ meet dot google dot com แล้วก็ทับทั้งหมดนี้ก็คือเป็น ห้องประชุมนะครับ เป็นชื่อห้องประชุมนั่นเอง ง่ายๆก็คือเป็นเส้นทางไปสู่ห้องประชุมของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดคัดลอกไปนะครับอพอคัดลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ คุณครูนะครับคัดลอกเสร็จแล้ว คุณครูต้องเก็บนะครับ สมมุติว่าพรุ่งนี้เราจะสอนวันนี้เราสร้างห้องเราต้องเก็บให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะหาย ก็เป็นอันเสร็จการสร้างห้องประชุม เวลาจะใช้งาน เราก็แค่คลิกขวาแล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ตะกี้นะครับ แล้วก็กด Enter แค่นี้เองครับ ก็จะมาสู่หน้านี้ครับ หน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่ จะเริ่มการประชุม ถามว่าตอนนี้เข้าร่วมเข้าร่วมเปิดห้องหรือยังนะครับ เรายังอยู่นอกห้อง เราไม่ได้เข้าห้องนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องเราก็ต้องตรวจสอบดูก่อนว่า อ่าไมค์ของเราทำงานไหม โดยการดูตรงนี้ครับ ถ้าเราพูดเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ มันมีขยับแบบนี้แสดงว่าไมค์ทำงาน ส่วนวิดีโอนะครับ กล้องของเราทำงานหรือไม่ก็ดูตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็น รูปของเราแสดงว่าวิดีโอของเราก็ทำงานนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือนี่ครับ เข้าร่วมเลย หลังจากที่คุณครูเข้าร่วมนะครับ อ่ะมันก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้ ครับผมนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับมาดูสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันอันนี้นะครับ อยู่ในเว็บไซต์อันนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือตัวรูปคนตรงนี้นะครับ ที่มีคนสองคนตรงนี้คือเป็นสมาชิกที่อยู่ในห้องของเรานั่นเองนะครับ ว่าตอนนี้มีสมาชิกเข้ามาแล้วกี่คนหนึ่งคนอันนี้ก็คือเป็นตัวเราเองนะครับ อันที่สองก็คือตัวนี้ครับเป็นข้อความเราสามารถที่จะส่งข้อความนะครับแชทกลุ่มได้ณจุดตรงนี้นะครับอ่าเช่นเราเขียนว่า สวัสดีนะครับ ก็ enter ทีนี้ทุกคนที่อยู่นะครับใน ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ก็จะเห็นว่าเราส่งสวัสดีไปนะ อ่าด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นรายละเอียดของการประชุมนั่นเองนะครับ ก็จะมีเส้นทางสู่ห้องประชุมอันนี้นะครับ ที่เราแชร์ไปกับให้กับนักเรียนของเรานะครับ ส่วนต่อไปอันนี้อันนี้ก็คือเป็นไมโครโฟนนะครับ เวลาเราจะคุยหรือเราจะปิดเสียงเราก็จะกดตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือเป็นการวางสาย ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการปิดกล้องนะครับ ต่อไปนำเสนอนำเสนอตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เรา อยากจะนำเสนองาน อยากจะเปิดไฟล์อย่างอื่น เช่นไฟล์ Word ไฟล์ ไฟล์ Word ไฟล์ PowerPoint นะครับ ให้นักเรียนได้ดู หรือสมมติว่าเราต้องการที่จะ สอน เกี่ยวกับ สมมติว่าผมสอนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เราจะสอนเกี่ยวกับ Excel ต้องทำยังไง ก่อนอื่นให้เราเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มากดที่นำเสนอนะครับ ทีนี้นำเสนอเราจะนำเสนออะไร เราสามารถเลือกได้ หน้าต่าง หน้าจอ หน้าจอทั้งหน้าจอก็คือจะแสดงทั้งหมดที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราก็จะแสดงนะครับ ส่วนหน้าต่างคือเฉพาะที่เราเลือกนะครับ ส่วนแท็บก็คือเฉพาะแท็บที่อยู่ในขอเลือกเป็นหน้าต่างนะครับ
Chrome อันนี้
ทีนี้พอขึ้นหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกครับ ว่าเราจะนำเสนออันไหน อันนี้คืออ่าผมได้เปิด Excel ไว้แล้วนะครับตะกี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่สอนนักเรียนเช่น อยากจะให้นักเรียนเนี่ย เรียนรู้สูตรเรื่องเกี่ยวกับการบวกนะครับ ก็นะครับ เช่นอ่าหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขียนสูตรไปเลยครับว่าอ่าหนึ่งบวกสองบวก เอาใหม่นะครับ นะครับหนึ่งบวกสองบวกสามอ่าเท่ากับหกนะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับ เมื่อเรา เสร็จสิ้นการนำเสนอเราก็กดตรงนี้ครับ หยุด หยุดการแชร์นะครับ พอหยุดการแชร์เสร็จเรียบร้อยมันก็จะกลับมาสู่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปอันไหนที่ น่าสนใจอีกก็คือเปลี่ยน layout เปลี่ยน layout นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยน ตัว ตัวเขาเรียกว่าจำนวนสมาชิกนะครับ ถ้าเป็นอัตโนมัติก็คือมันจะมีการเรียง layout ไปเลยนะครับ ว่ามีสมาชิกกี่คนเราสามารถเลือกได้ข้างล่างนี้นะครับ ว่าให้มันแสดงเนี่ยกี่ทั้งหมดกี่กี่กี่คนนะครับ มันก็จะเรียงต่อไปเลยครับ เป็นตารางนะครับ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ห้าหกนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติมีใครมาพูดนี่ นะครับ มาพูดเขาก็จะส่องหน้าคนนั้น นะครับ อันที่สองคือเรียงชิดติดกันก็เหมือนกันครับ ใครพูดใครไม่พูดก็จะเห็นหน้าจอหน้าจอเรียงชิดติดกันนะครับอ่าโอเค ผมจะขอใช้เป็นแบบอัตโนมัติละกันนะครับ ปึ๊บในที่นี้นะครับทำไมถึงไม่เห็นเป็น layout เพราะว่ายังไม่มีใครเข้ามานะครับ ทีนี้เราลองให้มีคนเข้ามาดูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับ จะใช้มือถือ ของผมนะครับ ในการ เข้ามาเรียน นะครับ โอเคปึ๊บ นักเรียนก็จะต้องมี ตัว ที่เรียกว่า ลิงก์ เส้นทางสู่ห้องนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะต้อง ขอเข้า หลังจากที่นักเรียนขอเข้าร่วม การประชุมนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรายอมรับครับ พอเรายอมรับเสร็จแล้วเป็นไงครับ หน้าจอก็จะปรากฏเป็นรูปของ นักเรียนนะครับอ่ะ โอเคปึ๊บ ตรงนี้ก็คือจะแสดงว่ามีใครอยู่บ้าง นะครับ มีใครอยู่บ้าง อ่ะตรงนี้เราสามารถที่จะปักหมุดได้นะครับ สมมติว่าเราจะสอนนักเรียนไม่อยากให้ไม่อยากให้คนอื่นมาแทรกเราก็สามารถที่จะปักหมุดได้ปักหมุดไว้เลยนะครับ หรือจะปักหมุดนักเรียนคนอื่นก็ยังได้นะครับ ทีนี้ขอปักหมุดไปที่เครื่องของเครื่องของคุณครูก่อนนะครับนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้ครับ เปลี่ยนพื้นหลังอ่ะเปลี่ยนพื้นหลังอันนี้ก็คือสมมติว่าเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ แล้วก็เสร็จทีนี้เราเราไม่อยากให้เห็นพื้นหลังที่มันดูไม่ค่อยสวยงามของเรานะครับ เราสามารถที่จะเลือกพื้นหลังได้นะครับอ่าอันนี้คือเป็นการเบลอพื้นหลังให้เราเห็นชัดนะครับ อันนี้ก็เบลอเยอะๆไปเลย เราก็จะชัดเจนอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ หรือเราไม่อยากเบลอ เราอยากจะให้มันเป็นพื้นหลังเป็นแบบอื่นนะครับ เราก็เลือกพื้นหลังได้ เอาไปสอนอยู่ที่นี่อ๋ออะไรอ่ะภูเขาน้ำแข็งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้เที่ยวไม่ได้ก็เที่ยวทิพย์ไปนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ ก็คิดว่าน่าจะเอ่อน่าจะจบกระบวนการแล้วนะครับ ก็ก็อันนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน Google Meet นะครับ แล้วก็ขอให้คุณครูทุกท่านมีความสุขนะครับกับการกับการใช้ Google Meet ในการสอนลูกนักเรียนของเรานะครับ ให้ให้ลูกๆของเราได้ความรู้ในระหว่างที่ช่วงโควิดนะครับครับ ขอบคุณครับ